แบบนี้บอกเลยยากแล้ว ส่องอันดับโลก ศรีสะเกษกำปั้นชาวไทยเดือน พ ค หกสิบแปด กลายเป็นที่จับตามองสำหรับอนาคตในวงการกำปั้นของ เจ้าแหลม ศรีสะเกษนครหลวง โปรโมชั่นอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ในวัย สามสิบแปด ปี ซึ่งที่ผ่านมากำปั้นชาวไทยและเสี่ยหุย สุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ผู้จัดการใหญ่แห่งนครหลวง โปรโมชั่น ก็ออกมายืนยันว่ายังมีแผนที่จะล่าแชมป์โลกสมัยที่ สาม แต่อาจขยับพิกัดไปชกในรุ่นแบนตัมเวท น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ แทน อย่างไรก็ตามล่าสุดจากการประกาศอันดับโลกใหม่ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่าเจ้าแหลมที่เคยอยู่อันดับ แปด ของรุ่นได้หลุดจาก สี่สิบ อันดับแรกของโลกเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่ในรุ่นแบนตัมเวทที่เจ้าแหลมเคยรั้งอันดับ เก้า ของสหพันธ์มวยนานาชาติ เอ บี เอฟ ก็หลุดจาก สิบห้า อันดับแรกของรุ่นอย่างเป็นทางการนอกจากนี้อีก สอง สถาบันหลักอย่างสมาคมมวยโลก ดับเบิลยู บี เอ และองค์กรมวยโลก ดับเบิลยู บี โอ ก็ไร้ชื่อของเจ้าตัวทุกพิกัดเช่นกัน สำหรับสาเหตุคาดว่าอดีตแชมป์โลกชาวไทยนั้นร้างเวทีในการชกแบบ สิบสอง ยกไปนานนับตั้งแต่ที่แพ้ ที เค โอ ให้กับเจสซี่โรดริเกซแชมป์โลกชาวสหรัฐเมื่อเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยส่วนใหญ่เป็นการชกแบบอุ่นเครื่องในประเทศเท่านั้น อันดับโลกของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แชมป์เจสซี่โรดริเกซ สหรัฐ หนึ่ง โรมันกอนซาเลส นิการากัว สอง คาร์ลอส คูเอดรัส เม็กซิโก สาม แอนดรูโมโลนี ออสเตรเลีย สี่ โคเซอิทานากะ ญี่ปุ่น ห้า เจราเกเนล ฟิลิปปินส์ หก เดวิด คูเอยา เม็กซิโก เจ็ด ริคาโด มาลายิกา แอฟริกาใต้ แปด เปโดร กูเอวารา เม็กซิโก เก้า ซูซูมิ ทากายาม่า ญี่ปุ่น สิบ อากิคอเตส เม็กซิโก